คือขาวแท้ครับ
ฟิลเตอร์ไง
ป๊าดขาวแท้ ขาวขาว
ชอบไม่ใช่เหรอขาวๆอ่ะ ฮะ
เอาเอียงเนาะบาดนี้ ตาขวางแล้ว เอาสวัสดีพี่น้องข่อยแม่
อ๋อสวัสดีค่ะกี่คนอ่ะ
เจ้าสิมาขิงข่อยตั้งแต่เขามาบ่ได้เด้
สวัสดีค่ะ
ครับ เฮาสิต้องไปกลาง อีหยังคือใส่ สุดจังซั่นเนาะบาดนี้
อ๋อคุณใส่ชุดนอนอยู่นั่นนอนอยู่นั่นนี่
แบบใดอีก
พี่เรามาตอน
ป๊าดคือขาวแท้ อย่าซิกงิกอย่าซิกงิกเราคุยกันดีๆ ต่อหน้าสื่อนะนี่ เอามันคือบ่ได้ยินเสียงเดี๋ยวนะ อ๋อได้ยินแล้ว อย่าซิกงิกมันต่อหน้าสื่อนะครับ
เอาพี่ก็รักอยู่ไม่ใช่เหรอ
อืมพี่รักอยู่แล้ว พี่น่ารัก ที่สุดแล้ว
ขาวเหมือนหน้าเวทีไหมนะ หวางสัก
นั่นเดเห็นบอเพิ่นบอกระวังคอเสื้ออ่านไหมนั่นน่ะ เจ้านี่
หนูก็ใส่ชุดนอนเนาะ หนูใส่มาตั้งแต่บ้านแล้วนะนี่มาถึงโรงแรมหนูก็ลงมานอนต่อ